เน DN ตัวหนอนปูพื้นทวีทรัพย์รุ่งเรืองกิจนะครับ วันนี้ก็มาอู้ถึงเรื่องโอกาสนะครับ โอกาสที่เราเกิดมาครั้งหนึ่งเราก็ต้องมีโอกาสมากมายในชีวิตตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่ พอเมื่อเรามีโอกาสแล้วเนี่ย อยากจะให้ผู้คนตระหนักถึงโอกาสที่ผู้คนได้รับนะครับ แม้เราจะได้รับโอกาสจากสิ่งสิ่งไหนมาก็ตาม อย่างเช่น การเข้าทำงาน ก็ขอให้คิดถึงเสมอนะครับ โอกาสนั้นมันมีเพียงแค่ครั้งเดียวที่จะผ่านเข้ามาในชีวิต ในสถานที่นั้นๆ ในวิกฤตการณ์นั้น ในสภาวะแวดล้อมนั้นๆนะครับ มันจะมีโอกาสมาแค่โอกาสเดียว ขอให้ทุกคนนะครับ จงทำโอกาสนั้น ให้ดีที่สุด ทำงานสิ่งนั้นให้ดีที่สุด เช่น เราได้ รับโอกาสนะครับเข้างานเราต้องทำงานที่เราได้ทำให้ดีที่สุด นะครับ แล้วก็โอกาสมันก็ จะมีโอกาสที่ดีๆ เข้ามาแหมเรื่อยๆ กว่าที่เราได้รับ ก็ขอให้ตระหนักถึงนะครับ โอกาส อย่างเช่นไอ้เนนะครับ ได้โอกาสในการทำบล็อกตัวหนอนปูพื้น นะครับ ได้โอกาสขาย ได้โอกาสที่จะเข้าไปศึกษาว่ามันจะเป็นยังไงไอ้นี่ก็คว้าไว้เลย คว้าไว้แล้วก็ทีนี้ก็เอา โอกาสนั้นอะมาต่อยอด เอาไปขาย ก็ ประสบผลสำเร็จพอสมควรนะครับ ก็ขายได้นะครับ แล้วก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มั่นใจในตัวไอ้เนมากยิ่งขึ้น แล้วก็เราก็มีโอกาสมากขึ้นก็คือการได้ปูบล็อกตัวหนอนลายต่างๆ แล้วก็มี partner ที่ เข้ามาหาเราน่ะเยอะขึ้นและมีหลายลายขึ้นเนี่ยครับเปิ้นจะให้เราไปปูให้เราไป บางทีร้านร้านหนึ่งเปิ้นบ่มี ช่างนะครับ แต่ไอ้เนมีช่างมีทั้งบล็อกนะครับ มีบล็อกหกเหลี่ยม มีบล็อกสี่เหลี่ยมที่ร้านเราผลิตเลยนะครับ แต่ รายอื่นๆก็จะเป็น partner ที่เขาส่งมาให้นะครับ ที่เรา นำไปปูให้กับ ท่านลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่บ้านแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังบ่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใด ๆ มาเตื้อก็มีแต่คำชมนะครับ ที่ว่าเออปูดีปูงามและปูเรียบนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนรู้ว่ามีโอกาสเมื่อใดคว้าและทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุดไอ้เนจาก DN ตัวหนอนปูพื้นไอ้เนขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ